ครับ อันนี้เป็นเครื่องของคุณวันนาครับ คุณวันนาอยู่จังหวัดใดก็เฮ้ยลืมเนาะ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อนจำบ่ได้วะ คุณวันนาอยู่เพชรบูรณ์ โอ้อยู่อำเภอเมืองน้ำหนาวครับ คุณวันนาสั่งเครื่องไอ้นิวเวสซี่88พัด เพิ่นว่าเฮ็ดคลิปให้นำเด้อเพิ่นว่าปรับจูนเครื่องอะเฮ็ดคลิปไปแน่เพิ่นว่า ที่จริงก็คลิปสไตล์นี้ก็เฮ็ดหลายเนาะครับเนาะผมก็ย่านพวกเจ้าเบื่อดอก แต่ว่าก็เขาขอมาก็ต้องจัดไปเนาะ ครับเดี๋ยวสิเบิ่งไอ้อุปกรณ์ของแถมบางพางก่อนครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ คุณวรรณาครับ ของแถมก็มีบ่กี่อย่างดอกพี่น้องเนาะครับมีบ่กี่อย่างดอกเดี๋ยวสิเบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับ ไอ้ท่อเสียที่ว่ามันมากับเครื่องนะครับ ที่ว่าบริษัทส่งมานี่ ผมสิถอดออกนะครับเนาะ ผมสิใส่ท่อ ทางบริษัทเขาสิแถมท่อมาอีกอันหนึงนะครับ ผมสิเอาตัวที่ว่าเขาแถมมาน่ะมาใส่แทนครับ ส่วนตัวนี้นี่สิถอดออกครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นท่อตันนะครับ มันบ่เหมาะสำหรับสิไปใส่งานนะครับ ผม มาที่นี่ไอ้ตัวนี้นี่ คือว่า เขาอย่าเอาทิ้งเลยครับเขาสามารถใส่ได้เด้เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ครับ เจ้าก็เจาะหูนะครับเนาะ เอาปลาเก็นมาทาเดี๋ยวสิหาปลาเก็นก่อนเขาสิแถมปลาเก็นไปอันหนึงเด้อปลาเก็นทอครับ เดี๋ยวก่อนเด้อ มันอยู่ในถุงนี่ครับ นี่นะ เนี่ยเห็นป่ะนี่ครับ เอาปลาเก็นทอมาทาแล้วก็เอาปากกาไม่คลิกหรือว่าเอาอิหยังก็ได้ ว่างเราก็ขีดนะครับ แบบนี้ ผมมีหลายคนหล่น <laughs> บ่ฮู้จักว่ามันเฮ็ดจังใดนะครับเนาะมือใหม่เนาะเขาเอาทิ้งเลยก็มีครับว่าเขาว่าเนาะอย่าทิ้งนะครับเสียดายครับเสียดายนี่เขาว่างลักษณะนี้ครับเนาะ เขาก็เอาเนี่ยมาขีด ขีดด้านในครับขีดเป็นห้อยกลมๆนะครับ เอาอิหยังก็ได้นะครับ ที่ว่าหาได้นะครับ พอขีดเป็นกลมๆแล้วเขาก็ ใช้สว่านข่วงเลยครับเจาะเลยนะครับ หรือว่าเอาอุปกรณ์หยังก็ได้ที่ว่าเจ้าหาได้ครับนะครับเป็นกลมๆสี่เจาะแต่ว่านี่มันหู้น้อยโพดอันนี้ผมสมมติว่าจะซื้อนะครับเนาะให้มันหู้ซ้ำนี่เลยนะครับนี่ซ้ำตัวนี้เลย ครับ ก็ใช้ได้นะครับ ผมใช้ได้ ใช้ได้นะครับอย่าทิ้งนะครับย้ำมีหลายคนเอาทิ้งครับเสียดายนะครับ เสียของหมดเลยเอาไปทิ้งยังไงเนาะ โอเคครับมาบัดนี้สิเบิ่งอุปกรณ์ของแถมครับ นะครับเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อน เก็บในใส่ถุงไว้ขึ้นก่อนเด้อครับ ของแถมก็มีบ่กี่อย่างนะครับ ผมเบสิกพื้นฐานทั่วไปเลยของแถม จะมีพวกบาร์มีโซ แล้วมีอย่างเนี้ย safety แล้วก็เดี๋ยวผมไปเบิ่งครับของแถมเนาะอันนี้ก็เป็นหนังสือคู่มือนะครับหนังสือคู่มือแล้วก็มีใบผ่านการตรวจสอบอยู่ด้านในครับผมบ่แกะเบิ่งดอกอ่ะผมเห็นหลายคลิปแล้ว ก็มีบาร์ครับเป็นบาร์โอริกอนนี่ครับนี่ครับบาร์โอริกอนเป็นบาร์หัวลูกปืนพี่น้องเป็นบาร์ 11.5 นิ้วนะครับหนึ่งอัน โซ่ตัดครับโซ่3ต่อ8ครับโซ่โอริกอนโซ่เล็กเลยครับ ก็มีอย่างอีกนะ นี่ครับชุดประแจครับ ชุดประแจมีประแจหัวทอกมีไอ้บล็อกคันหัวเทียน คันยึดบาร์แล้วก็มีหกเหลี่ยมหนึ่งตัวสองตัวตัวมีมีตัวเดียวหกเหลี่ยมมีตัวเดียวครับมีแต่ตัวใหญ่ครับตัวน้อยบ่มีเด้อแล้วมีไขควงปรับจูนคาบูตัวหนึ่งครับ นี่แกลลอนผสมน้ำมันครับ ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมชิม ใส่ปากกาเมื่อกี้มากไว้ให้ยังหน่อยก่อน อัตราส่วนผสมนะครับ เบนซินกับเลข10ครับนี่นะ ผมแนะนำให้ใช้เป็นอัตราส่วนอยู่ที่20ต่อ1นะครับ แต่ว่าอันนี้มันบ่มีครับว่า20ต่อ1ผมสิขีดให้เลยครับมันจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมนะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคอ่ะ จะมีแค่นี้ครับอ่ะมาที่ก็ไป ปรับจูนเครื่องครับผมมื้อนี้ก็มีหลายตัวอยู่นี่ตัวหนึ่งครับส่งให้ลูกค้าให้กันส่วนตัวนี้ผมดิส่งให้ช่างน้อยนะครับหรือว่าคุณวรรณานะครับอยู่เพชรบูรณ์นะครับเนาะ โอเคไปเลยครับผม ครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ เปิด2หูเลยครับ ผมจะใส่น้ำมันเบนซินนะครับที่ว่าผสม2ที่แล้วเติมทั้ง2หูเลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันอีสูนะครับ ผมจะเติมล้างปั๊มน้ำมันอีสูให้เจ้านะข้อหมายครับนะ ใส่2หูเลย ก็เป็นการเช็คน้ำมันอีสูไปในตัวนะครับ เบนซินนี่ผมผสม2ที่เรียบร้อยเลยครับนี่ โอเคครับ ประมาณนี้โอ้ยอีกนิดนึงเนาะ มันยังพันถ่วมหัวกะโหลกเลย มันเสียวพี่น้องผมอยากมันหล่น <laughs> ผมเคยเห็นหล่นประจำนะครับ เด้อ อันนี้มันหูหน่อยยาก พ่อ โอเคนี่ก็พ่อครับ นะ ระว่างก่อน ปิดครับปิดฝา อันนี้ช่องน้ำมันเลี้ยงสู้นะครับตัวนี้นะครับ ปิดเข้าไปโอเคตึงมือพ่อครับไม่ต้องฝืนมากไม่ อันนี้ช่องน้ำมันเบนซินนะครับ ปิดเข้าไป แค่นี้ครับทดสอบมันซึมบ่ ถ้ามันซึมผมจะแก้ไขตัวนี้ให้นะครับผมเห็นหลายลูกค้าหลายคนเราซื้อไป มันซึมตรงนี้ครับ นะโอเคอันนี้บ่ซึม ก็โดยรวมเนี่ยผมก็เช็คเบิ่งให้เมื่อแล้วครับเนาะ ด้านล่างอีกหมองใดก็แล้วแต่ครับ บ่มีรอยร้าวบ่มีรอยแตกเนาะ สวิตช์ปิดเปิด คันเร่ง โชค ปั๊บกำโอเคสายน้ำมัน โอเคครับ เครื่องใหม่บางที่กับสายน้ำมันแตกก็มีครับนะที่ว่า ผมเจอนะแต่ว่าผมก็แก้ไขเมื่อไหร่ก่อนส่งลูกค้าครับ ค่าสเตอร์โอเคครับอันนี้เป็นชุดสเตอร์แหวนเหมือนเดิมครับ ถอยเสียกับเปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อยแล้วอ่ะโดยรวมๆเนี่ยก็โอเคพร้อมใช้งานนะครับเนาะ ผมสิปรับจูนคาบูก่อน ผมบอกให้ฟังเด้อเพราะว่าผมบอกทุกคลิปแล้วยันพวกเจ้าเบื่อ กับปรับจูนคาบูก่อนเด้อ จื๊บหมุนขวาสุดเลย แฟบหนึ่งรอบกว่าๆตัว L ครับขวาสุดเลยจึ๊บ หมุนมาด้านซ้ายฟึบหนึ่งครึ่งรอบปึ๊บอ่ะรอบครึ่งกว่าๆตัวทีครับตัวทีนี่คือตัวบนนี่ครับหมุนด้านขวาประมาณนี่อ่ะ แล้วก็อย่าลืมเอามือกดตัวนี้ด้วยครับว่าบางที่เครื่องไม้มันเขาใส่บนแน่นก็มี มันรวมๆเวลาเขาสตาร์ทเครื่องมันดัง ปรัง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 ก็ว่าเครื่องห่างมันบ่แม่นครับระบบไฟมันกระโดดครับนะบางที่มันบ่แน่นเขาต้องเช็คให้เรียบร้อย ต่อไปแล้วก็ดึงโช้คสตาร์ทกันเลยปั๊บนี่ เปิดสวิตช์ขึ้นด้านบนเด้อ ด้านบนคือเปิดนะครับเด้อ เอาดึงถ้านับอุ้ยเดี๋ยวลืมเกือบลืม ผมสิเช็คตัวนี้ก่อนนะครับผมกันไว้นะครับเพราะว่าผมเคยเจอนะครับ <laughs> ผมเคยเจอเครื่องใหม่ๆกับเป็นครับมันหลุดแล่นกับปลาครับโอ้ยหาเปลี่ยนเลยพี่น้องเลย ตั้งเงินบ่จะว่า ใส่บล็อกยิ่งดีกว่านะแน่นอนกว่ากันเยอะเลย ตัวนี้ใส่เป็นบล็อกเบอร์19นะครับตัวนี้นะ หมุนเข้าซ้ายนะครับ อัดเข้าไปเลย นี่ครับกันไว้ดีกว่าแก้ครับถ้าแย่แก้ไม่ทันสนุกว่านางเลย <laughs> ครับ เดี๋ยวใส่ตัวนี้ไปขึ้นก่อน มาครับเรามาลุยกันเลยนะครับทีนี้ ดึงโชคใหม่ก่อน ถ้านับครับขอนับดูนะครับว่ากี่ครั้งนะครับขออนุญาตเอาตีนเหยียบด้วยพี่น้องเจ้าอย่าแนมมาหูตีนมันด้วยเดี๋ยวเส้นสืบไปจะหน่อยก่อน นับ1 2 2 3 4 5เที่ยครับ กำคันเร่งครับปั๊บ เอาเลยมาที่นี่ โอเคครับ น้ำมันในสูบอะ ออกอยู่นะครับนะออกดีอยู่นะครับเนาะ ครับอันนี้เป็นน้ำมันเบนซินผมใส่ไปครับล้างปั๊มเรียบร้อยแล้วมาที่นี่ผมก็เทออกครับ <coughs> ผมเทน้ำมันซึ่งเบนซินช่องนี้เลยช่องนี้ออกให้เหมือนเลยก่อนจัดส่งนะครับ เทออกเหมือนเลยครับเปิดฝาออกพร้อมกันแบบนี้ครับ แล้วก็เอามือรวบแบบนี้อ่ะเทเลย นะครับ เดี๋ยวผมก็จะจบคลิปไปแค่ตรงนี้นะครับตรงเทน้ำมันนี่แหละเนาะครับเนาะจบคลิปแค่นี้นะครับ ก็จัดส่งไปให้มื้อนี้ครับ ปิดฝาครับปิดฝา